สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้มาดู จุลินทรีย์จาวปลวกที่ผมได้หมักไว้เป็นเวลาสองคืนนะครับ ส่วนประกอบของผมก็มี รำนะครับ รำหนึ่งส่วนแล้วก็จาวปลวกหนึ่งส่วนนะครับ ผมก็จะมีขนมจีนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้หุงข้าวผมก็เลยใช้ขนมจีน ซื้อขนมจีนมาใส่แทน หมักจากขนมจีนนะครับแค่สองคืนเองดูผลนะครับ นี่นะครับ ราตัวดีขึ้นนะครับ อ่า นะครับเห็นไหมแค่สองคืนเองครับราตัวดีขึ้น นี่คือราตัวดีนะครับ อ่า ก็จะได้ผลเร็วมากนะครับ อ่า ให้ดูนะครับถ้าหมักกับรำเนี่ยจะได้ผล เร็วมากครับ รำดิบนะครับไม่ได้เอาไปหุงให้สุก ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อ่าผมก็จะมีขนมจีนนะครับเห็นไหมครับ รานะครับขยายดูชัดๆเลยนะครับนี่ อ่า ผมน้ำใส่แค่ประมาณสองส่วนสามส่วนเดี๋ยว ผมจะมาขยายนะครับ ขยายของผมก็จะเพิ่ม เพิ่ม ข้าวลงไปนิดหน่อยนะครับ ข้าวเป็นข้าวข้าวแฉะนะครับ เพิ่มลงไป แล้วผมก็จะเอา จุลินทรีย์จาวปลวก ของผมที่มัน ได้ที่แล้วสองคืนนะครับเทลงไปดูนะครับโอ้โห รำนะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ใส่น้ำครับน้ำ เพิ่มน้ำลงไปนะครับ ครับ อ่าผมก็เพิ่มน้ำลงไป กระป๋องผมเป็นกระป๋องสีนะครับ เป็นกระป๋องสี เพิ่มน้ำลงไปนะครับ ทีนี้ก็จะใส่น้ำลงไปสักประมาณ ค่อนกระป๋องนะครับ หรือจะเกือบเต็มกระป๋องก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน เชื้อมันขึ้นแล้วนะครับ น้ำผมก็เป็นน้ำ ไม่ใช่น้ำปลาครับ เป็นน้ำบ่อ บ่อขุดนะครับ ก็ สิบเอ็ด สิบสอง ปลอกลึกเหมือนกัน ใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ ผมจะใส่ให้เกือบเต็มเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็พอ นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้ แล้วก็ จะมาหมักเพิ่มต่อไปอีกประมาณ เก้าวันสิบวันก็ได้ครับ ครับ แล้วก็ นำไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกของผม ที่หมักจาก จาวปลวก แล้วก็มีรำ มีขนมจีนนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเร็วมากนะครับ สังเกตจากราที่ขึ้นภายในสองคืนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ จะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ